ตูมตามจ๋าวันนี้ละครจะจบแล้ว
ครับผมวันนี้ก็วันนี้เลยนะครับผมก็ละครจะ on air เป็นตอนอวสานแล้วครับสำหรับเรือนร้อยรักนะครับ
อืม
เห็นบอกค่ะเห็นบอกว่าเรตติ้งดีมากเลยนะ
อ๋อใช่ครับก็ในเรื่องของเรตติ้งก็ดีครับก็ดีแล้วก็รวมไปถึง กระแสใน social network อะไรก็ดีก็มีหลายๆคนแบบว่าพูดถึง
อืม
ยาปลุกกำหนัดกันเยอะมาก
เขาบอกว่าเป็นเรตติ้งที่สูงสุดที่สุดของช่องวันเลย
อะไรอย่างงี้ ก็ว่ายังไงก็ได้ครับ ครับ
ปลื้มไหมอ่ะ
ดีใจครับจริงๆแล้วคือรู้สึกภูมิใจกับ ทุกๆคนครับที่มีส่วนร่วมในงานนี้ครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งคนเขียนบทพี่ผู้กำกับนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคน พี่ทีมไฟทีมกล้องทุกคนทุกคนมีส่วนร่วมในความสำเร็จครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็ สิ่งที่ทำให้พวกเราหายเหนื่อยก็คือเรื่องของการที่ ทุกคน enjoy กับละครเราแล้วก็ทุกคนมีความสุขกับเรือนร้อยรักมากๆอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากครับ
แล้ว ละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่พีคสำหรับเราที่สุดเลยหรือเปล่าครับ
ก็จะว่ายังไงก็ได้ครับถ้านับนะช่วงปัจจุบันตอนเนี้ยนะครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบคนพูดถึงเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนี้ผลงานละครจะมีอะไรอีกบ้างคะตูมตาม
มีครับก็ ต่อไปก็สงครามนางงามครับ ครับผมก็อยู่ในโปรเจกต์ด้วยครับ
เออ
ปีนี้รับงานละครกี่เรื่องคุณตาม
เออ
อะไรนะครับ
ปีนี้รับงานละครกี่เรื่อง
ตอนนี้ปีนี้เหรอครับก็มี ถ้าไม่รวมเรือนร้อยรักก็จะมี2เรื่องครับ
เออ
มี สงครามนางงามแล้วก็มีโปรเจกต์ถัดไปอีกเรื่องหนึ่งครับ
เออ เห็นมีกำลังถ่าย Club Friday อยู่ด้วย
Club Friday ด้วยเออใช่ๆๆไม่ลืมเลย
เออ
<laughs> Club Friday ด้วยครับ Club Friday ด้วย
มีผลงานถือว่าเป็นปีที่มีผลงานต่อเนื่องทางด้านงานละครเหมือนกัน
ละครครับช่วงนี้
อืม
จริงๆแล้วก็เล่นละครอย่างเดียวเลยครับ
อืม
เป็นหลักเลยครับ
เออ
อืม
ครับผมก็จะมี
งาน
จริงๆปีนี้มี Club Friday ด้วย
เออ
ครับ
งานคอนเสิร์ตงานอะไรไม่มีเลยครับปีนี้คุณตาม
คอนเสิร์ตไม่มีครับ
เออ
ยังไม่มี
ดูเหมือนว่าช่วงนี้เราทุ่มเทกับงานมากเลยเป็นช่วงพักใจหรือไงฮะ
อะไรนะครับ ก็สนุกกับงานอยู่ปกติครับผมก็มันก็ไม่ได้แบบพักใจอะไรครับ
เออ เออ
ก็เป็นช่วงที่แบบว่า เหมือนแบบตั้งแต่เริ่มทำงานมาเราก็ happy ดีครับกับเรื่องของงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกก็ดีนะไม่ค่อยว่างก็ดีเหมือนกัน
หลายคนก็ยังสงสัยว่าตอนนี้มีใครเข้ามาบ้างหรือยังหลังจากห่างกันไปสักพักแล้ว
ยังครับยังไม่ได้มีแบบยังไม่ได้มีใครเข้ามาเป็นตัวเป็นตนอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืมไม่ได้มองเรื่องความรักแล้วนะครับตอนนี้เนาะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้มองสนใจเรื่องความรักเหรอครับช่วงนี้
มองครับผมยังมองเป็นปกติ <laughs> แต่ว่ามันก็ยังไม่มีแบบใครที่แบบว่า เข้ามาแล้วแบบเหมือน มันยังอาจจะค่อยๆดูกันไปหลายๆเรื่องครับกับเพื่อนๆด้วยอะไรงี้อยู่กับเพื่อนก็สนุกดีครับช่วงนี้
ตอนนี้มีคุยอยู่กี่คนนะตูมตาม
อะไรนะครับ
มีคุยอยู่กี่คน
คุยกี่คนเหรอครับ
เออ
นับก่อนแป๊บหนึ่ง
นับ <laughs> นับใหญ่
<laughs> ไม่มีก็เป็นส่วนใหญ่เป็นเพื่อนๆกันครับ
อืม
ก็เหมือนหลังจากความรักครั้งที่แล้วที่มันผ่านมาอะครับก็เหมือนเราก็เหมือนแบบเปิดใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยู่กับเพื่อนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับใช้ชีวิตมากขึ้น
ที่คุยคุยมีใครมีโอกาสพัฒนาบ้างไหมฮะ
มีโอกาสพัฒนาไหมอะครับดูกันต่อไปครับดูกันต่อไปคือจริงๆอะต้องมันไม่ใช่แค่ผมฝ่ายเดียวที่ตัดสินใจเรื่องพวกนี้ครับมันก็ถ้าจะคุยกับใครก็มันก็ต้องทั้งสองฝ่ายครับ
เออ
เราตั้งแง่กับความรักหรือเปล่า
ผมว่าจริงๆมันคงไม่พ้นในวงการหรอกครับเพราะว่าเราทำงานตรงนี้ครับยังไม่มีโอกาสได้ออกไป รู้จักสนิทสนมกับคนข้างนอกเท่าไหร่
อืม
เราตั้งแง่กับความรักหรือเปล่า
ตั้งแง่กับความรักหรือเปล่าไม่ได้ตั้งแง่ครับผมรู้สึกว่า เราเคยเต็มที่กับมันยังไงก็คงต้องเต็มที่กับมันอย่างนั้นถ้าเกิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกอะครับ
ตูมตามเร็วๆนี้เพิ่งไปมีเดทกับใครมาหรือเปล่าคะกับสาวคนไหนมาบ้างหรือเปล่า
มีเดทอะครับ
เออมีไหม
จริงๆมันก็มีเรื่อยๆนะ
เอ
ก็มีแบบไปกินข้าวกับน้องกับเพื่อนกับอะไรบ้างครับ
อ เออ มีคนไปเห็นเราอยู่ร้านอาหารอยู่กับสาวหมวยอะไรอย่างงี้
สาวหมวยอะครับ โอ้โฮจริงๆนี่หมวยนี่ target ผมเลยนะครับ <chuckles> ไม่จริงๆก็คือก็มีไปกินข้าวกับเพื่อนๆน้องๆบ้างมีบ้างครับ
เออ เออ แต่ยังไม่ใช่ตัวจริงอะไรเงี้ยเนาะ
ก็ดูกันไป
เออ
แสดงว่าพูดอย่างนี้แสดงต้องมีคนที่แบบเริ่มจะ
อะไรไม่คือจริงๆแล้วอะมันมีคนเข้ามามีคนเข้ามาให้คุยมีคนเข้ามาให้รู้จักอะไรอย่างงี้ครับก็รู้จักสนิทสนมกันไปเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม อืมเวลาไปไหนมาไหนเราเปิดเผยเลยไหมคะหรือว่าเราก็
ก็เปิดนะครับก็ชิลๆเพราะว่า
อืม
เราเจตนาดีอะเรายังไม่ได้บอกว่าคนนั้นเป็นแฟนคนนั้นเป็นคนที่สำคัญที่สุดอะไรเงี้ยเราก็แค่เราถือว่าทุกคนคือเพื่อนคือคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมันเป็นเพื่อนกันได้หมดครับ
อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างพิเศษหรือเปล่าครับพี่ตูมตาม
ค่อนข้างพิเศษไหมเหรอผมว่ามันผมให้ความพิเศษเท่าเทียมกันทุกคนครับตอนนี้ครับผมครับ
ไม่กลัวสาวๆน้อยใจเหรอคะ
เฮ้ยไม่หรอกครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือผมแค่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเรามีความสุขดีกับการอยู่กับเพื่อนๆมีความสุขดีกับการใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ครับผมครับ
อืม